พูดถึงนักแสดงหน้าหวานหน้าสวยอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ห่างหายจากงานแสดงไปกว่า 10 ปีนะคะสำหรับพี่แนน
คุณ
ชลิตาตอนนี้นะคะพี่แนนบอกว่าเตรียมรื้อฟื้นวิชาวิทยายุทธ์ต่างๆเพื่อที่จะกลับมารับงานแสดงอีกครั้งหนึ่งและบอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยบทบาทละครที่รับเนี่ยท้าทายมากเพราะว่าเป็นบทแซ่บๆใน
เธอ
Club Friday
อื ม
ส่วนเรื่องลูกชายตอนนี้น้องธัชชะ 3 ขวบแล้วนะคะพี่แนนก็บอกว่าจริงๆขอมีแค่คนเดียวนะเพราะว่าตั้งใจจะให้น้องธัชชะเนี่ยเป็นพี่ชายของหลานตัวน้อยก็คือน้องวิตาน้องวิตาที่เป็นลูกสาวของน้องน็อต วรฤทธิ์อีกทีนึงตอนนี้เนี่ย4
เออ
เดือนแล้วค่ะ
ขึ้นชื่อว่า Club Friday มันต้องบทแซ่บๆเนี่ยแหละค่ะพี่แนน
ก็แซบค่ะแซบในแบบของเรื่องอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ต้องติดตามเพราะว่าจอน on air ประมาณกรกฎาคมพี่บอกว่าเรื่องเดียวก็พอนะ
ไปรับ <laughs> ทำไมล่ะไม่มีคนดูน้องเหรอคะ
แฟนแบบคือลูกติดไงคะเราเป็นคนกล่อมลูกเขานอนทุกคืน
ค่ะ
ตัวเราก็คิดถึงเหมือนกันช่วงไปทำงานกลับมาดึกก็แบบพ่อบอกว่าไม่ไหวแล้วถ้าจะเล่นแบบเป็นเรื่องเป็นราวคือกลับมาเล่นจริงๆนะว่าก็คงลูกต้องโตกว่านี้สัก 3-4 ปีอะค่ะ
น้องคนที่สองมีไหมคะ
ไม่มีค่ะพอจบค่ะ
<laughs> พี่แนนพูดเร็วมากตอบเร็ว
คน ไม่คิดเลยเพราะว่าการจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้เป็นคนดีเนี่ยว่ามันใช้ทั้งพลังกายพลังแรงพลังใจอยากจะเลี้ยงคนหนึ่งให้ดีที่สุดดีกว่า
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็พี่แนนเขาบอกว่าอยากจะเลี้ยงน้องธัชชาให้ดีแบบดีมากๆคือจริงๆกับพี่แนนเขาเลี้ยงน้องธัชชาดีมากนะเพราะว่าดิฉันตามพี่แนนอยู่ใน
อืม ใช่ค่ะ
Instagram ใช่ไหม
ยังไง
คือพี่แนนเขาจะเป็นคนที่รักสุขภาพมากเล่นโยคะออกกำลังกายตลอดแล้วตอนเด็กๆน้องธัชชาเนี่ยจะมาอยู่ในเฟรมที่คุณแม่เนี่ยเล่นโยคะด้วย
อืม อ๋อ ตลอดเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ก็คือจะแบบสนิทสนมคลุกคลีกันมากเลยอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมไปไหนทำอะไรก็จะมีภาพน่ารักน่ารักระหว่างคุณแม่คุณลูกแต่งตัวเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ เออ นี่แอบแต่งตัวแบบเหมือนกันเหมือนด้วยนะเออน่ารักทีเดียว
ก็เลยบอกว่างั้นขอมีคนเดียวแล้วกันแล้วเดี๋ยวเป็นแบบพี่เลี้ยงให้กับพี่น็อตแทน
เออ เออนะคะในฐานะที่เองมี
เป็นเทรนเนอร์เป็นเทรนเนอร์
เป็นแบบพี่สาวมีประสบการณ์มาก่อนนะในการมีลูกนะคะแม่น่ารักจริงๆครอบครัวนี้
ใช่ถูกต้อง ครอบครัวนี้น่ารักมากนะคุณนะ
อ๋อนะคะอ่ะ